สวัสดีค่ะไลท์ทาโร่นะคะ ช่องแม่หมอนี่แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะ วันนี้เป็นแรนดอมนะคะ คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า อ่ะใบแรกออกมาถ้าเขาไม่คิดถึงนี่จบเลยนะคะ ปิดคลิปค่ะ โอเค ออกมาคิดถึงนะคะ ราชาถือ เหรียญอ่ะจบ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงว่าอย่างไร มา แรนดอมคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ พลังงานสุ่ม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ ฟังแล้วดีต่อใจก็ รับไปเป็นพลังงานบวกให้ตัวเองนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับไปนะ โอเค ไปที่สอง หกถ้วย คิดถึงคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้ อ่ะ บอกมา ไปบอกมาเขาคิดถึงคุณมากเลยนะ คนที่คุณคิดถึงก็คิดถึงคุณมากๆ เช่นกัน นะคะ ใบที่สามนะ อัศวินถือดาบ เอ้ยไม่ใช่แม่หมอขอโทษพูดผิด ราชาถือดาบค่ะ คิดถึงคุณมากๆ อยากจะเดินทางมาหานะคะ อืม มีการคิดถึงแล้วก็อยากจะมาหา ถ้ามาหาได้ก็จะมาหานะ อืม อ่ะใบที่สี่ว่าอย่างไร ว้าว มีการไปขอพงขอพรด้วยนะคะ The Hierophant มีการขอพงขอพร หรืออาจจะมาสู่ขอกับผู้ใหญ่ที่บ้าน เนี่ยอ่ะทำไมมันถึงไปเชิงนี้ล่ะ โอเค หรือไม่ก็เป็น อืม คนที่บ้านคิดถึงก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ <coughs> ที่บ้านเนาะ อาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ อือฮึ อ่ะก็ถามคนที่คุณคิดถึงใช่แต่ไพ่ออกมาอย่างนี้อ่ะแม่หมอก็ต้องบอกไปตามที่ไพ่บอกแม่หมอมาเลยจ้ะ อ่ะสิบเหรียญจ้า อ่ะ มีการคิดถึงและอยากสู่ขอ โอเค ไปในเชิงคนรักนะคะ จะเดินทางมาสู่ขอ หรือ มาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะ สิบเหรียญ อืมอ่ะ จ้ะ สรุปคลิปนี้เป็นคนมีคู่นะคะ <coughs> คนมีคู่นะ สำหรับคนมีคู่ คนที่คบหากัน ถึงขั้นที่จะมาทาบทามสู่ขอแล้วนะคะ มาค่ะ เขาคิดยังไง อือฮึ เจ็ด ไม้เท้า โอเค เขาจะมาพูดคุย แปดไม้เท้าเขาจะมาพูดคุยมาตกลงนะคะ มีข้อเสนอมาให้นะคะ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่เขาคิดมาดีแล้วนะคะ ว่าจะพึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะ สิบดาบ โอเคค่ะ ถ้าไม่พึงพอใจเขาก็จะบังคับให้พึงพอใจนะคะ <laughs> ออกจะโหดๆนิดๆนะ ไม่ยอมก็ต้องยอมค่ะ กับข้อตกลงของเขาอะ อ่ะจริงค่ะ อ่า ถ้าไม่ยินยอมกับข้อตกลงของเขานะคะ ห้าดาบ เขาจะบังคับจริงๆนะคะ ก็ต้องยอมแหละ อ่ะ จริงๆ จะไม่ยอมไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องยอมจริงๆนะ เพราะว่า เขาเข้มกว่าค่ะ เขาเข้มกว่า โอเค เจ็ดดาบนะคะ เขาบอกเขาคิดมาดีแล้ว จริงๆ แล้วเขาก็ตัดสินใจแน่วแน่ดีแล้ว แล้วเขาก็ รอโอกาสนี้มานานแล้ว อ่ะ เขาคิดยังไง เขาคิดจะมาเอาชนะ จะมาทาบทาม จะพูดเสนอข้อตกลงบางอย่างที่คุณจะต้องยินยอมนะคะ อืม ห้าถ้วย โอเค ให้หมอเปิดสรุปให้สามใบนะ ห้าถ้วย อืม แปดดาบ โอเค มีการเกาะกลุ่มความลับไว้ด้วยนะคะ อือหือ เจ็ดถ้วย อ่ะ มีการเกาะกลุ่มความลับไว้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ยังไงก็ ใบสรุปนะคะ ราชนี เอ้ย The Empress อืม ยังไงก็ต้อง ยินยอมตามข้อตกลงเขา ยอมไปเป็นสี่ภรรยาให้เขานะคะ คลิปนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ <coughs> ใครที่พูดคุยกันเรื่องที่จะไป ติดต่อเจรจา กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คิดกันมาดีแล้วทั้งคู่นะคะ แผนการนี้สรุปยังไงข้อเสนอข้อตกลงในการสู่ขอก็จะสำเร็จไปด้วยดีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ